ยายช่วยไปไหนมา ผมมีอะไรจะให้ยายช่วยช่วยด้วย
มีอะไรเหรอ
ตอนนี้เนี่ยโจรอ่ะ มันจะมาขโมยสมบัติของไอ้กอลัมอ่ะ
ของบากอนล่า
ที่อยู่ในถ้ำอะครับยายช่วยจะไปช่วยผมใช่ไหมครับ
ใช่
ยายช่วยรับปากผมนะว่าจะไปช่วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับพี่ๆผมเนี่ยจะกลับไปหายายช่วยนะครับ ไม่รู้นะครับว่ายายช่วยเนี่ยยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะที่ผมกับยายช่วยเนี่ยได้สร้างที่พักไว้นะครับ ก็ผมเนี่ยไม่ได้ไปหายายช่วยเนี่ยนานแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะทำเมนูต้มมาม่ากับไข่กินกับยายช่วยนะครับ ไม่รู้นะครับว่ายายช่วยอยู่หรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยผมนะครับได้เดินทางเข้ามาอยู่ในป่าละ อีกอย่างนะครับพี่ๆผมเนี่ยจะไปขอความช่วยเหลือจากยายช่วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยให้กอลัมเนี่ยมันไปดูสมบัตินะว่าสมบัติยังอยู่ที่เดิมอีกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ให้แบบไปดูต้นทางนะครับพี่พี่ เอฟ ซี นะก็เลยผมรีบขึ้นมาหายายช่วยนะครับ จะได้ยายช่วยเนี่ยไปช่วยเราด้วยนะครับ เพราะว่าผมกับไอ้กอลัมเนี่ยสองคนเนี่ยน่าจะเอาพวกมันไม่อยู่นะ เพราะว่าโจรเนี่ยมันอยู่กันหลายคนเลยนะครับนะส่วนสอนเนี่ยก็ไม่ว่างนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเนี่ยจะชวนยายช่วยไปด้วยนะอาจจะไปพรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมให้กอลัมเนี่ยกลับไปที่ถ้ำไปดูต้นทางนะครับ แต่ว่าผมบอกไอ้ล่ำแล้วนะว่าอย่าไปทำร้ายมัน แค่ซุ่มดูแบบห่างๆนะว่าพวกมันยังอยู่อีกหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยผมจะรอคำตอบจากไอ้กอลัมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมกับยายช่วยกับไอ้กอลัมเนี่ยจะพร้อมลุยนะครับผม เพราะว่าต้องไล่พวกโจรออกไปนะไม่งั้นเนี่ยสมบัติที่กอลัมมาออกมาได้เนี่ยอาจจะเป็นของพวกโจรป่านะครับ ก็โอเคนะครับ พี่ เอฟ ซี เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางไปต่อเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะ ผมก็ขอคุณหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะเจอกับยายช่วยหรือเปล่านะครับ ไปทุกคนทุกคน ไม่รู้ว่าตัวอะไรมากินหน่อไม้นะครับ ดูดิ หัวเละเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าตัวอะไรมากินหน่อไม้นะครับผม แล้วก็ตรงนู้นเกลื่อนเลยนะครับ ผมกลัวจะเป็นพวกหมีป่านะพี่ เอฟ ซี นะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย หน่อไม้เนี่ยเริ่มจะออกแล้วนะครับ มีรอยกัดด้วยนะครับตรงนั้น ยังกับรอย หมีเลยนะครับน่าจะเป็นหมีควาย นะครับ การเข้าป่าเนี่ยสายตาเราต้องดี นะครับพี่แล้วก็เราต้องมองดูดีๆนะครับ เนี่ยแบบนี้เนี่ยอันตรายนะไม่รู้ว่าตัวของมันเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ มันกินหน่อไม้อะ อันตรายมากเลยนะครับ เราต้องระวังอีกอย่างที่นี่เนี่ยเป็นป่าดิบชื้น ป่าเนี่ยลึกมากๆนะครับ บริเวณแถวนี้ไก่ป่าก็เยอะนะครับ สัตว์ป่าน่าจะเยอะนะตรงนี้ เสียงจักจั่นเริ่มร้องแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยเพิ่ง สามโมงเองนะครับ เดี๋ยวนะครับพี่ เอฟ ซี แล้วใครมาทำอะไรตรงนี้วะ หน่อไม้เกลื่อนเลยอะ ไม่รู้ว่าเป็นของยายช่วยหรือเปล่านะ ดูแล้วเนี่ยยังไม่ค่อยนานเท่าไหร่ นะครับ ไม่ได้มานะไม่รู้ว่ายังแข็งแรงอยู่นะ หน่อไม้ไม่รู้ว่าของใคร ยายช่วย ยายช่วยครับ ยายช่วยอยู่ไหม ไม่รู้ว่ายายช่วยไปไหนนะครับพี่ เอฟ ซี ยายช่วย แปลกมากพี่ๆผมไม่เจอยายช่วยนานละ ยายช่วยครับ ไม่มีวิแววที่ยายช่วยจะตอบกลับมาแล้วนะ พี่ เอฟ ซี ดูดีหน้าผาสูงมากน่ากลัวมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่ายายช่วยเนี่ย เขาไปไหนนะครับ ผมอยากจะ ต้มมาม่ากินนะระหว่างรอยายช่วยกลับมานะครับผมว่ายายช่วยเนี่ยต้องกลับมาแน่นอนนะพี่พี่ เอฟ ซี เพราะว่ามันมีรอยหาหน่อไม้อยู่นะ เสียงกระจะเสียงจักจั่นร้องดังมาก โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามา เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เราจะมาก่อไฟกันนะครับจะ ต้มมาม่ากิน อุ้ย ลมแรงมาก มาทุกคน ก็ทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมนะครับก็จะทำเมนูมาม่านะครับ กินง่ายๆนะพี่ เอฟ ซี นะ เพราะว่าระหว่างรอยายช่วยเนี่ยกลับมาด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยผมรอได้สักพักหนึ่งละ ยายช่วยเนี่ยอาจจะไปหาหน่อไม้ก็ได้นะครับเพราะว่าดูดิหน่อไม้ไม่เกลื่อนเลยอะ ผมบอกนะว่าอยู่ในป่านี้เรากินอะไรก็อร่อยไปหมดนะครับ ส่วนขยะเนี่ยเราต้องเผาทิ้งนะพี่พี่สิ นี่ผมได้เอาไข่มาฟองหนึ่ง ไม่รู้ว่ายายช่วยเนี่ยขึ้นไปหาหน่อไม้ด้านบนนู้นหรือเปล่านะครับ ยายช่วย ยายช่วยครับ ไม่มีวี่แววที่ยายช่วยจะตอบกลับมาเลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามารอ กินทีเดียวเลยดีกว่านะครับ ทุกคนครับ มาม่าของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว สีสันน่าทานมากเลยนะครับผม ก็เมนูนี้กินง่ายๆระหว่างรอยายช่วยกลับมานะครับ ต้มมาม่านะครับผมมาม่ากับไข่นะครับ นะก็ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะรอยายช่วยนะ ไม่รู้ว่ายายช่วยเนี่ยหายไปไหนนะครับยังไม่กลับมาเลยตั้งแต่ผมเนี่ย ตั้งแต่ ตั้งแต่ผมเนี่ยมาเนี่ยยังไม่เจอเลยนะครับไม่รู้ว่ายายช่วยเนี่ยไปไหนนะครับพี่ๆอืม กะจะนั่งกินมาม่าด้วยกันนะครับแต่ว่าไปไหนก็ไม่รู้ นะผมก็ไม่รอแล้วเพราะว่าผมเดินทางมาเนี่ยก็ใช้เวลานานมากๆเลยนะครับ นะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะนั่งกินมาม่าเลยดีกว่า นะครับ เดี๋ยวถ้ายายช่วยมาทันเนี่ยก็จะได้นั่งกินด้วยกันนะครับพี่ เอฟ ซี มาทุกคนเดี๋ยวเรามานั่งกินกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับทุกคน อือหือ ผมนี่คือแบบ หิวข้าวมากเลยนะครับ อือหือ กินง่ายๆนะครับสไตล์เบสคนเดินป่านะครับผม อืม นี่คำโตๆเลยนะครับ ต้องบอกพี เอฟ ซี ว่าอร่อยมากกับบรรยากาศแบบนี้ นะครับ อีกอย่างเราได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดเวลาด้วย บรรยากาศนี่คือแบบดีสุดๆอะครับพี่ๆ แบบชิลๆเลยอะ ตอนนี้นะครับทุกคนครับผมเนี่ยได้กิน มาม่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยายช่วยเนี่ยยังไม่กลับมาเลยนะครับพี่ เอฟ ซี ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยหายไปไหนนะครับผมรอเนี่ย โหเป็นชั่วโมงอ่ะยังไม่กลับมาเลยนะ จนผมจะเก็บข้าวของเดินทางกลับแล้วอ่ะ ก็ต้องบอกเลยนะว่าเมื่อตะกี้เนี่ยผมกินมาม่าอร่อยมากนะครับ เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวนะ ตอนนี้เหมือนยายช่วยกลับมาแล้วนะครับพี่ ยายช่วย นี่ทุกคน ยายช่วยกลับมาแล้วนะครับ ยายช่วยไปไหนมา แล้วทำไมผมมาตั้งนานแล้วผมไม่เจอเลยอ่ะนึกว่าไม่อยู่ละ
ไปหาหน่อไม้มา
ไปหาหน่อไม้มา แล้วทำไมตัวเลอะเทอะอะไรแบบเนี้ย ให้ช่วย ไปหาหน่อไม้มาที่ไหนอ่ะ
ภูเขา
ไม่น่าล่ะทำไมผมมาหาผมไม่เคยเจอเลย แล้วตรงนี้คือของใครอะช่วย เนี่ย
ไหน
ตรงเนี้ยของใคร
โอ้กูเอง
อ๋อของช่วยเองเหรอ
ใช่
แล้วหายไปไหนหมดอ่ะ
ต้องกินหมดแล้ว
ต้มกินหมดละ
ใช่
แล้วใช้อะไรต้มอ่ะหม้อก็ไม่มี
ตัวไม้ไผ่
เอ้าต้มได้ด้วยเหรอ
ได้
ผม วันนี้ผมมาหาเนี่ยผมมีอะไรให้ยายช่วยอ่ะช่วยผมหน่อย
ช่วยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรามานั่งคุยก่อนได้ไหมยายช่วย
เดี๋ยวแป๊บนึง
โหทุกคน แล้วกินข้าวยัง
ยังเลยเดี๋ยวต้องหน่อไม้ก่อน มือมือต้องหน่อไม้กิน
ต้มหน่อไม้กิน
ใช่
ผมก็กินมาม่าหมดแล้วผมรอยายช่วยตั้งนานไม่กลับมาสักที
ทำไมไม่เอาให้กินมั่ง
นี่มีอยู่ในกระเป๋า
ไม่กินดิ
ต้องต้มมาจะช่วย
ไม่ก่อไฟแล้วขี้เกียจเดี๋ยวมือมือก่อน
ผม นั้นเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้ช่วยกินแล้วกันเดี๋ยวช่วยก็ต้มเอานะ เนี่ยต้มก็หน่อไม้อร่อยนะ นี่เดี๋ยวช่วยมาเดี๋ยวผม มานั่งคุยกันก่อน
น้ำพาตะพาหนึ่ง
นั่งพักก่อนเดินทางมานิดเหนื่อย
เดี๋ยวต้องขึ้นเขาอีกแล้ว
ฮะ
น้ำพาตะพาเดี๋ยวขึ้นเขาอีกแล้ว
พักก่อนก็ได้ ยังขึ้นได้ป่ะ เนี่ยผมมีอะไรจะให้ยายช่วยช่วยด้วย
มีอะไรเหรอ
ตอนนี้เนี่ยโจรอ่ะมันจะมาขโมยสมบัติของไอ้กอลัมอ่ะ
ของบากอนล่าง
ที่อยู่ในถ้ำอะครับ
เมื่อไหร่อ่ะ
พรุ่งนี้ไปช่วยผมหน่อยได้ไหม
ไม่ใช่ขโมยเมื่อไหร่
มันมาขโมยกันเยอะเลย
ขโมยเมื่อไหร่ตอนไหน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนายช่วย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมให้กอลัมเนี่ยกลับไปดูที่ถ้ำว่าโจรมันยังอยู่อีกหรือเปล่า อย่าช่วยไปช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ
ตอนไหนล่ะไปเมื่อไหร่ คืนนี้เลิกตอนไหน
พรุ่งนี้อะ ว่างไหม
พรุ่งนี้ตอนไหน พรุ่งนี้อาจจะว่าง
เดี๋ยวผม
ว่าลงมาถึงก่อนนะ เดี๋ยวสภาพนั้นต้องขึ้นเขาแล้ว
อืม
ว่าไม่อยู่นี่ไม่มีอะไรกิน
เดี๋ยวผมเอามาให้กินก็ได้ช่วย อย่าช่วยรับปาก
ต้องกินแต่หน่อไม้นี่แหละบอกบอกว่าใช่
อย่าช่วยต้องรับปากผมนะว่าจะช่วยผมอะ เพราะว่าตอนนี้ผมกับไอ้กอลัมสองคนเนี่ยไม่สามารถสู้พวกโจรได้เพราะว่าโจรเนี่ยมันมากันหลายคนเลย
ไอไอเอามาสิ
ไม่ได้ครับเพราะว่ามันมีอาวุธอะมันมีปืนอะอย่าช่วย
ตอนที่เขานอนหลับอ่ะ แอมาเลย เดี๋ยวกูออกไปให้มัน
อืม ได้เดี๋ยวอย่าช่วยจะไปช่วยผมใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โหทุกคน อย่าช่วยรับปากผมนะว่าจะไปช่วย นะครับ ก็ตอนนี้ผมให้กอลัมเนี่ยมันไปดูต้นทางอยู่เดี๋ยวมันก็กลับมานั่นแหละช่วงเย็นๆอ่ะ นั่นแหละวันนี้ที่ผมมาหายายช่วยเนี่ยมีเรื่องแค่นี้แหละครับ อยากจะให้ยายช่วยเนี่ย
พรุ่งนี้กี่โมง
ผมบอก
นะไว้เดี๋ยวลงมาถูก
สายๆหน่อยอ่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวผมต้องกลับไปดูกอล่ามอีก อันนี้ยายช่วยจะไปหาหน่อไม้ต่อใช่ไหมเนี่ย
ใช่ต้องลูกสาวมาทางกับข้าวไม่มีอะไรกินข้าวสารเขาไม่มีอะไรกินหน่อไม้อย่างเดียวอ่ะ
อืม ได้ครับถ้าผมขึ้นมาอีกเดี๋ยวผมเอาของกินมาให้ ถ้ายายช่วยช่วยผมสำเร็จนะเดี๋ยวผมจะเอาของกินมาให้ อืม นั่นแหละทุกคนครับยายช่วยเนี่ยก็ รับปากจะไปช่วยผมแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เป็นห่วงไอ้กอลัมมากเลยผมมาเนี่ยก็นานแล้วนะ กอลัมเนี่ยมันน่าจะกลับไปรอผมที่บ้านแล้วแหละ นะครับ นั่นแหละช่วย เดี๋ยวผมไปเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นมาเดี๋ยวไปกันสามคนไอ้ล่ำยายช่วยแล้วก็ผมไอ้สอนมันไม่ว่างครับเพราะว่าไอ้สอนเนี่ยมันมีธุระผมชวนมันละ เดี๋ยวเราช่วยกันสามคนก็ได้เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะว่าโจรเนี่ย
เดี๋ยว กูจะแอบขโมยมา
จะไปเอามาให้เหรอ
ถ้ามึงมาก็เออ ถ้ามึงขึ้นมานะ ถ้ามึงขึ้นมากูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ได้
ประมาณกี่โมง
ผมยังบอกไม่ได้ช่วยแต่ว่า จะรีบขึ้นมาแหละแต่ว่าถ้าไปวันนี้เนี่ยน่าจะไม่ทันมันดึกละ มันดึกเกินไม่ได้อันตรายด้วยเราต้อง
ใช่อันตรายโอ้ต้องขึ้นเขาด้วย
อืม นั่นแหละทุกคนครับเดี๋ยวผมก็ จะนั่งคุยกับยายช่วยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมานั่งคุยแล้วก็นั่งวางแผนว่าจะเอาไง นะครับพี่ เอฟ ซี ยายช่วยเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าแรงเขาเยอะมากแล้วก็อาจจะช่วยผมกับไอ้กอลามได้นะครับ นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามานั่งคุยกับยายช่วยก่อนนะครับเมื่อกี้ผมก็ได้คุยกับยายช่วยนะยายช่วยเนี่ยตกลงจะช่วยกับผมแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยไปหาหน่อไม้นะส่วนผมเนี่ยก็มีมาม่าอยู่สามถุงนะครับผมก็ให้เขาไว้แล้วนะครับ นะยายช่วยเนี่ยเดินขึ้นไปนู่นละ อืมตอนนี้เนี่ยก็เย็นมากด้วยผมก็รู้สึกว่าเป็นห่วงไอ้กอลัมมากนะครับผมเนี่ยจะกลับไปดูไอ้ล่ำนะว่า เป็นไงบ้างนะครับว่าโจรเนี่ยมันยังอยู่ที่ถ้ำอีกหรือเปล่า นะครับถ้ามันอยู่หรือไม่อยู่ยังไงเนี่ยพรุ่งนี้เราก็ต้องไปดูแล้วแหละ นะครับผมให้มันกลับไปดูสมบัติของมันด้วยนะเพราะว่าถ้าไม่กลับไปดูเนี่ย กลัวว่ามันอาจจะหาเจอแล้วนะครับไอ้ล่ำเนี่ยมันแอบไว้มิดชิดนะพี่ๆน่าจะหาไม่เจอหรอกนะครับผม ก็โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะที่ชอบคลิปนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ รอชม นะครับว่าผมจะทำไงต่อกับไอ้พวกโจรป่านั่นนะครับผมโอเคทุกคนครับไว้เจอกันหน้าผมสวัสดีครับ